ซูเราะฮ์อัสเราะมักกียะห์ Melainkan wa in kadu la yaftinunaka wa in kadu la yaftinunaka ยกเว้นอายะห์นั้นนะ Delapan ayat Madinah, แปดอายะห์เป็นซูเราะห์ซูเราะห์มาดานียะห์ คือลง หลังจากอพยพ นะ ซูเราะห์มักกียะห์ เป็นซูเราะห์ที่ลง ก่อนจากนบี ฮิจเราะห์จากมักกะห์ไปยังมะดีนะห์ก็เรียกมักกียะห์ ซูเราะห์มาดานียะห์นั้นซูเราะห์ที่ลงหลังจากนบีอพยพจากมักกะห์ไปยังมะดีนะห์ นะ เลยซูเราะห์อัสเราะห์เดี๋ยวนี้ อ่า seratus sebelas ร้อยสิบเอ็ด atau sepuluh ayat หรือว่าร้อยสิบ ayat atau นี่เขาเรียกว่า อ่าเรื่องขิลาฟ atau หรือว่าหรือว่าที่เราขิลาฟเลยขิลาฟอุลามะ บางคนว่าร้อยสิบเอ็ดบางคนว่าร้อยสิบ บางนะ ทำไมถึงเกิดขิลาฟ เพราะว่านบีอ่านให้ฟัง บางที ความละเอียดของซอฮาบะห์ ฟังแล้วว่านบีหยุด ร้อยสิบเอ็ดที่ร้อยสิบเอ็ดอายะห์ บางคนฟัง ว่านบีหยุดนบีอ่านที่อื่นแล้วหรือว่า ได้ยินหยุดร้อยสิบที่ก็นะร้อยสิบอายะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى Maha suci Tuhan yang telah menjalan dengan hambanya Nabi Muhammad pada satu juzuk malam daripada Masjidil Haram Makkah kepada Masjid Aqsa Baitul Maqdis. Nah, ทรงมหาบริสุทธิ์ นะยิ่งที่เกรียง Tuhan yang telah menjalan dengan hambanya. Tuhan tidak พาเดิน Tuhan tidak พาเดินทางโดยบ่าวของอัลลอฮ์ ใครบ่าวของอัลลอฮ์นบีมุฮัมมัด ยิ่งที่บริสุทธิ์ Tuhan ที่ได้พานบีนบีมุฮัมมัดเดินทาง เดินทางกลางคืน อิสราก็เรียก Pada satu juzuk malam ในหนึ่งชิ้นส่วนของกลางคืน นะไม่ใช่ตลอดคืน หนึ่งส่วนของกลางคืน พาเดินทาง daripada Masjidil Haram จาก Masjidil Haram Makkah ที่เมืองมักกะนี้ เดินทางไปไหน kepada Masjid Aqsa ไปยัง Masjid Aqsa Baitul Maqdis ที่ Baitul Maqdis หรือว่า Baitul Muqaddas แต่มักมักดิส ส่วนมากบุคคลบ้านนี่เรียกว่า มุกัดดิส มุกัดดิส ถ้ามุกัดมุกัด ดัสตามักมักดิสมัน ไหนล่ะที่ว่ามุกัดดัสบิลวาดิลมุกัดดัซีตุวะมุกัดดัซีในกุรอานนี่นะ บิลวาดิลมุกัดดัซีตุวะ มุกัดดัส Makna Aqsa itu ความหมายคำว่าอักซอเนี่ย Tuhan พาเดินทาง พานบีของเราเดินทางกลางคืน จากมัสยิดิลฮารอมมัสยิดิลฮารอมมักกะไปยังมัสยิดิลอักซอ กรุงเยรูซาเล็มตัว ความหมายคำว่าอักซอนี่ยาว มัสยิดไกล อ่ามัสยิดอักซอจากมัสยิดไกล อ่า ไกลจากมักกะมากเลย Sebulan perjalanan คือเดือนหนึ่ง เดินทางเดือนหนึ่ง dari Makkah จากเมืองมักกะ นั่นแหละเดินทางสมัยก่อนเนี่ยเนาะจากมักกะไป มัสยิดอักซอนี่ต้องเดินใช้เวลาถึงเดือน อ่าไปมาก็สองเดือนแล้วทีนั้น อัลลซีบารักนาฮาวละ อ่า บัยตุลมักดิส คือมัสยิดอักซอบัยตุลมักดิส yang telah kami berkat sekelilingnya ซึ่งเราหมายถึงตัวท่านได้ให้ความเป็นสิริมงคล ให้ความเพิ่มพูน sekelilingnya รอบๆมันรอบๆบัยตุลมักดิส Tuhan ได้ให้berkat ไหนล่ะ dengan sungai โดยมีคลอง dan pokok kayu มีต้นไม้ dan buah-buahan และมีผลไม้ต่างๆ dan tempat kubur anbiya และเป็นที่กูโบที่ฝังของบรรดานบี หลายแต่หลายคนนี่ฝังที่ บัยตุลมักดิส dan kiblat anbiya และบัยตุลมักดิสแล้วเป็นกิบลัตของนบี อ่า แต่ก่อนจากกิบลัตมักกะ นะใช้กิบลัตบัยตุลมักดิสใช่ไหมเนาะนบีของเราก็ได้ใช้บัยตุลมักดิสระยะหนึ่งเหมือนกัน หลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาใช้ มานะพันไปทาง บัยตุลลอฮ์ฟะวัลลิวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอม นะเจ้าจงพันในมุฮัมมัด อ่าวะวะจฮะกะ ใบหน้าของเจ้านั้น ชัตรัลมัสยิดิลฮารอม นะไปทาง อ่าอิน นะของ มัสยิดฮารอม นะ หรือว่าไปข้างไปทางประทิศมัสยิดฮารอม และชัตรันตรงนั้นนั้น นะบางอุลามะว่ามาโนอิน แต่ตามอุลามะที่มาโนอินนั่นเดียวต้องพันไปทางอินตัวของมัสยิดฮารอม ต้องพันไปทางตีนของบัยตุลละห์ ไปทางตัวของบัยตุลละห์ แต่อุลามะที่ว่าชัตรันเดียวนี่คือญิฮอทิศ จงพันหน้าของเจ้าไปทางทิศมัสยิดฮารอม ทางทิศบัยตุลละห์หมายความว่าบัยตุลละห์อยู่ทิศไหนยกตัวอย่างว่าพันไปทางตกก็ได้แหละอยู่ทิศตก ถึงไม่ตรงอินก็ดีมันอยู่ในทิศนั่นแหละ อ่า นะอุลามะที่ว่า ชัตรันมานะ อ่าทิศมานะมานะญิฮอ ก็ถึงว่าไม่ตรงกับบัยตุลละห์ทีเดียวก็ใช้ได้เลย อ่าเพราะว่าอยู่ทิศนั่นแหละบัยตุลละห์อยู่ทิศนั้น อ่า Dan mahsyar hari kiamat และ บัยตุลมักดิสเดียวนี้ นะเป็นmahsyar ในวันกิยามะฮ์ วันกิยามะฮ์นั้นเขาจะ ขับหลายคนไปรวมติดตรงรักmahsyar ตรงรักmahsyar นั่นแหละ ตาดุนยอก็ตรงบัยตุลมักดิส อ่า Das sebaik tempat และเป็นที่ที่ดีเลิศ Kemudian daripada Makkah Madinah หลังมาจากมักกะฮ์มะดีนะห์ หลังมาจากเมืองมักกะฮ์หลังจากเมืองมะดีนะห์แล้วก็บัยตุลมักดิส อ่ามันรองเป็นที่ สองมัน มักกะฮ์ที่หนึ่งมะดีนะห์ที่สองนี่รองที่สองคือที่สาม <laughs> นะ อ่า อัลเลาะห์ตะอาลาได้ นะพานบี เดินทางกลางคืน จากบัยตุลลอฮ์ไปยังบัยตุลมักดิส จากมักกะฮ์ไปถึงกรุงเยรูซาเล็ม ลีนุริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮูฮุวัสซามีอุลบะซีร ทำไมอัลเลาะห์ตะอาลาพานบีไป Supaya kami lihat akan dia เพื่อเราจะให้มุฮัมมัดนั้นเห็น akan dia akan Muhammad พาต่อเลยที่เราจะ เพื่อเราจะให้มุฮัมมัดได้เห็น daripada segala bekas kudrat kami จากทั้งหมดร่องรอยอำนาจของเรา yang ajib ที่แปลก Bahwasanya Allah Ta'ala itu แต่จริง Allah Ta'ala นั้น ialah Tuhan yang amat mendengar คือ Tuhan ที่จริงที่ได้ยิน Segala perkataan Nabi ทั้งหมดคำพูดของนบี Lagi amat melihat segala perbuatannya อีกแล้วจริงที่เห็น ทั้งหมดการกระทำของนบี และเช่นเดียวกัน ทั้งหมดคำพูดของพวกเราและทั้งหมดการกระทำของพวกเรา อัลลอฮฺตะอาลาได้ยินและเห็นทั้งเป็น นะ Maka kurniai Allah akan nikmat atasnya เลยอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานnikmat ให้กับนบี Dengan Isra dengan Isra คือพาเดินทาง จากมักกะฮ์ไปยัง กรุงเยรูซาเล็มตัวนะ Yang melengkapi berhimpun dengan anbiya นะ ซึ่งติดไปด้วย นะได้ร่วมกับบรรดานบีsembahyang คือได้sembahyangร่วมกับบรรดานบี Jadi imam และก็นบีเป็นอิหมัม dan Mi'raj และก็ke langit และก็ได้ ขึ้นฟ้าไปนะ Mi'raj คือขึ้นบันได เหยียบบันไดขึ้นฟ้า บันไดนั้นจะพาขึ้นเมื่อก็บ้านเราแหละนี่ก็ลิฟต์นี่เนาะ แต่ลิฟต์มันไม่พาขึ้นฟ้า นะพาขึ้นแต่สูงเทียมนั่นดอกถึงประกาศไว้นั่นดอก อ่านะ melihat ajaib langit คือได้เห็น ของแปลกๆนะที่ฟ้านะ Dan munajat Allah Ta'ala และได้เข้าเฝ้า Allah Ta'ala นะ Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam กล่าวว่า dibawa datang akan daku เขาได้พาฉันไป อ่าเขาได้พาฉันมาอ่านะ berab burak อ่านะ เขาได้พาให้กับฉันนั้นบุรออ่าก็พามาให้กับฉันนั้นบุรอ บุรอนะใหญ่โตคือ binatang putih สัตว์สีขาว besar sedikit daripada himar ใหญ่สักนิด นะจาก himar จากลา dan kecil sedikit daripada baghal และเล็กสักนิดหนึ่งจากบากอลจากล้อ อ่า อ่าล้อนี้ ถูกผสมระหว่างม้ากับลา อ่านะ นั่นว่าบุเราะนี้ มันใหญ่ แต่ลาสักนิด อ่าแต่ว่ามันเล็กสักนิดกับอ่าจากล้อนะ Tiada jantan betina นะไม่เป็นผัวไม่เป็นเมีย Menghantar kakinya pada tempat habis pemandangan pemandangan matanya มันจะตั้งตีนของมัน ในที่ที่สุดสายตา สุด habis สุด pandangan mata ที่ตาเห็นนั่นนะ ที่ตามองเห็นนั้น อ่านั่นแหละมาตั้งตีนสุดสายตาที่ที่หนึ่งตั้ง ผ้าตีนเดี๋ยวนี้เปียงผ้าบิน ไปตั้งตีน นะสุดสายตา อ่านะ maka aku naik akan dia เลยนบีว่าเลยกับฉันได้ขึ้นบุเราะ Maka berjalan ia dengan aku เลยก็มันพาฉันเดินทาง Daripada satu tempat kepada satu tempat จากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่ง Hingga sampai aku Baitul Maqdis จนกระทั่งฉันถึงไปที่ Baitul Maqdis อันนี้ อ่านะ ไม่เล่าละเอียดแต่นั้นเนาะนะ วางอีกถึง Baitul Maqdis นี่ไปพบอะไรกี่สิ่งอ่านั่นต้องเรียนเรื่อง อ่า ของมันโดยตรงเลยไหม Maka ditamat Buraq itu pada halqah uh, gelang yang uh, tamat padanya anbiya. เลยเขาได้ผูกบุเราะนั้น ในวงของ อ่าวงที่ ที่ได้ผูกในวงนั้นนั้นบรรดานบี อ่า คือ เป็นวงจากโลกหินนี่นะจากก้อนหินวงจากก้อนหินพระนบีก่อนๆได้เคยผูกที่นั่น และนบีของเราถึงไปก็ได้ผูกบุเราะที่นั่นเลยกันวงก้อนหินนี่ Kenaikan mereka itu นะ อ่าเครื่องเคของพวกนั้นพวกนบีนบีก็ผูกนั่นแหละ และนบีของเราก็ อ่านะไปผูกที่นั่นแหละกัน นะเป็นวง เป็นรู ที่ ก็เจาะหินไว้ไหมนะ Ketika datang kepadanya ตอนที่ว่ามายัง Baitul Maqdis นะ Maka aku sembahyang padanya dua rakaat ด้วยกับฉันนบีว่าฉันได้sembahyangใน Baitul Maqdis นั้นสอง rakaat jadi imam เป็นอิหมัม dengan anbiya ด้วยบรรดานบี อ่าบรรดานบีอื่นๆมาเป็นมะมุม นะ อันนี้นั้น เป็นไปได้นะว่า อ่า ตัวจริงบางนบีเป็นมาตัวจริงบางนบีบางนบีนั้นมา อ่าชีวิต มารุ อ่านะนบีที่ตายแล้วก็ ไปมาไปมายังไปเป็นมักดิสพร้อมกับนบีเรากัน นะแต่มาในสภาพรุนบีที่ไม่ตายที่ก็ อ่ามาเป็นตัวจริงมานะ Dan malaikat dan roh อ่าและมีmalaikat และมีroh segala mukminin บรรดาคนมุมินีน อ่าไปมายัง พร้อมกับนบี Kemudian aku keluar หลังจากนั้นฉันก็ออกจากไปที่มักดิส maka bawa datang akan daku Jibril แล้วก็ได้พามายังฉันในจิบราอิล จิบราอิลได้พามายังฉันพามาให้ฉัน dengan bejana เข้ามาด้วย ภาชนะใส่เหล้ามา dan bejana susu และภาชนะใส่ ใส่นม Maka aku pilih susu เลยนบีว่าฉันเลือกนม นะ มีภาชนะใส่เหล้ามีภาชนะใส่นมมา นะให้นบี ให้นบีแต่เป็นจริงเลยนะ เอาสิ่งนึงเลยนบีเลือกนม Kata Jibril, Jibril กล่าวว่า engkau kena pilih kejadian Islam. คุณนั้นถูกแล้วและเลือก สิ่งที่ทำ ให้คนอิสลามเป็น คือเรียกว่าง่ายๆว่า ทำให้มนุษย์เป็นหนึ่งเดียวนี่คือโดยการกินนมและก้อนๆมัน Kemudian dinaik dengan aku kepada langit dunia. หลังจากนั้นก็ได้พาฉันขึ้นไปยังชั้นฟ้าดุนยา Maka minta buka Jibril เลย Jibril ก็เปิดประตู ชั้นฟ้านี่มีประตูนะ นะในประตู ญิบราอีลเคาะประตู dikata siapa engkau มีเขาถามว่าคุณเป็นใคร คนนั้นไม่รู้จักกัน ผู้เฝ้าประตูนี่ไม่รู้จัก Kata ya Jibril, Jibril ตอบว่าฉันคือ Jibril Dikata และเขากล่าวเราอ่ะ siapa serta engkau ใครมาพร้อมกับคุณนะ อ่า kata ia Jibril กล่าวว่า Muhammad Muhammad ได้มาพร้อมกับฉัน Dikata มีเขาถามเราว่าคนเฝ้าประตูคนเฝ้าประตูนั้นถามเราว่า telah dipanggil kepadanya ke นะนะเขาได้เรียก อ่า ขึ้นไปยัง ชั้นฟ้าเด้อ Kata ia Jibril ตอบว่า Jibril ตอบว่า telah dipanggil kepadanya อ่าคือเขาได้เรียก อ่าขึ้นมาชั้นฟ้า Maka dibuka pintu langit เลยเขาก็เปิดประตูชั้นฟ้า bagi kami ให้กับเรา อ่า Jibril กับนบีนะ Maka tiba-tiba aku bertemu dengan Adam เลยบังเอิญนบีของเราได้พบกับนบีอาดัม ขึ้นไปชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่งได้พบนบีอาดัม Maka kata Adam, marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi. Marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi. Ha, kalau kau kelasan dengan anak yang saleh, ha, เขาได้รับความกว้างขวางด้วยลูกที่ซอเลห์นบีอาดัมเลี้ยงไปนั่นกับนบีเรา เขาได้รับความกว้างขวางด้วยลูกที่ซอเลห์ dan nabi yang soleh และนบีที่ซอเลห์ ลูกที่ซอเลห์ลูกที่ดีและนบีyang soleh นบีที่ดี Dan doa bagiku และนบีอาดัมได้ขอดุอาให้กับฉันนบีนบีเราว่า Kemudian dinaik aku kepada langit yang kedua. หลังจากนั้น เขาก็พาฉันขึ้นไปชั้นฟ้าชั้นที่สองนี่คือ อ่าเขาเรียกว่าลาวสรุปสรุปเลย นะถ้าหากว่าลาวเนี่ยตรงนี้ก็มากเหมือนกัน นะเพราะว่า นะข้างข้างฟ้าข้างซ้ายของนของนบีอาดัมเรียน มีกลิ่นหอมมา อ่ากลิ่นหอมมา แล้วก็ อ่า นบีถามญิบราอิลว่าอะไรกลิ่นหอมนี่ อ่านี่คือ อ่าของ กลิ่นของพวกที่ว่าข้าวสวรรค์นี่นะ ข้างซ้ายกลิ่นเหม็น นะนบีถามญิบราอิลอะไรข้างซ้ายนบีอาดัมที่มากลิ่นเหม็นมา อ่านี่คือกลิ่นของพวกที่ข้านรก อ่า Maka menuntut buka Jibril, Jibril ก็ให้เปิด Maka dikata เลยเขากล่าวว่า siapa engkau คุณเป็นใคร อ่าชั้นฟ้าที่สองคนฟ้าชั้นฟ้าชั้นที่สองถามนะญิบราอิลว่าคุณเป็นใคร มาเลาอิกะฮ์ก็รู้จักกันในหมดกัน มาเลาอิกะฮ์มันมาก มัคลุกที่ท่านสร้างแล้วมาเลาอิกะฮ์เลยมาก อ่าเนาะแล้วว่าอย่าก็พวกเราแต่ละคน นะนะ พอได้เวลาพลัดคนเอิ้นลาว อ่าถ้าพวกเราคน เอิ้นลาว นะได้เวลาพลัดคนเอิ้นลาว นะนะ Maka kata ia Jibril lah Jibril กล่าวว่า Jibril lah dia kata siapa serta engkau เลยเขากล่าวว่าใครล่ะพร้อมกับคุณนั้น Kata ia Jibril กล่าวว่า Muhammad คือ Muhammad Dia kata disuruh panggil kau ha, ก็จะให้ เรียกมาเลย Kata ia Jibril กล่าวว่า disuruh panggil คือเขา เขาใช้ให้เชิญมา kepadanya มายังชั้นฟ้านี้ Maka dibuka bagi kami เลยเขาก็เปิดให้กับเรา อ่านะ Maka tiba-tiba aku bertemu dengan dua anak เลยฉันได้พบในชั้นฟ้าชั้นที่สองนั้น ด้วย dua anak Khalid เห็นว่า ลูก อ่าสองคน สองคนลูกคอลิด Saudara ibu นะพี่น้องหมอมันนะ Saudara saudara ibu Nabi พี่น้องหมอนบี ใครล่ะ สองคนลูกคอลิดที่วัน Yahya dan Isa พบนบี Yahya และนบี Isa ชั้นฟ้าชั้นที่สอง Maka kata keduanya oleh ทั้งสองได้กล่าวทั้งสองนบีได้กล่าวว่า Marhaban bil akhi salihi wan nabi salihi อ่า คือยินดีต้อนรับ ด้วยพี่น้องที่ซอเลห์และนบีที่ซอเลห์ Dan doa keduanya bagiku และทั้งสองนบี Yahya และนบีอีสาได้ขอdoaให้กับฉัน ให้กับนบีเรา Dengan kebajikan โดยความดี Kemudian dinaik aku kepada langit yang ketiga หลังจากนั้นก็ได้พาฉันขึ้นไปยังชั้นฟ้าชั้นที่สาม Maka minta buka Jibril เลย Jibril ก็ให้เปิด Maka dikata เลยเขาเขากล่าวว่า siapa engkau คุณเป็นใคร Maka kata ia เลย Jibril กล่าวว่า Jibril ฉันคือ Jibril Maka dikata เลยเขากล่าวว่า siapa serta engkau ใครมาพร้อมกับคุณนะ Kata ia Jibril กล่าวว่า Muhammad คือ Muhammad Maka dikata suruh panggil kau ha, disuruh panggil kau เขาจะให้เชิญมาด้วย Kata ia Jibril กล่าวว่า disuruh panggil kepadanya เขาจะให้ให้เชิญมาอ่ายังจัดฟ้านี้ Maka dibuka bagi kami เลยเขาก็เปิดให้กับเรา pintu langit นะเปิด pintu จัดฟ้า อืม Maka tiba-tiba aku bertemu dengan Nabi Yusuf เลยบังเอิญฉันได้พบกับนบียูซุฟ ชั้นฟ้าชั้นที่สามแม่นะ พบนบียูซุฟ dan sungguhnya และแต่จริง diberi akan dia เขาให้กับนบียูซุฟนะ setengah keelokan ครึ่งหนึ่งจากความสวยงาม Maka kata ia, marhaban bin akhi salihi wan nabi salihi. เลยนบียูซุฟได้กล่าว marhaban bil akhi salihi wan nabi salihi นะก็ยินดียินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับด้วย พี่น้องที่ซอเลห์และนบีที่ซอเลห์ Dan doa bagiku และนบียูซุฟก็doaให้กับฉัน ให้นบีเรา Kemudian dinaik aku kepada langit keempat หลังจากนั้นก็ได้พาฉันขึ้นไปยังชั้นฟ้าชั้นที่สี่ Maka minta buka Jibril, Jibril คอยเปิด นะ maka dikata เลยก็เขากล่าวว่า siapa engkau คุณเป็นใคร Maka kata ia เลย Jibril ตอบว่า aku Jibril ฉันคือ Jibril. Maka dikata siapa serta engkau เลยก็เขากล่าวว่าใครพร้อมกับคุณนะ Maka kata ia เลย Jibril กล่าวว่า Muhammad พร้อมกับฉันคือ Muhammad. Maka dikata disuruh panggil kepadanya kau เลยก็เขากล่าวว่าเขาจะให้เชิญมายังชั้นฟ้านี้หรือ Kata ia Jibril กล่าวว่า disuruh panggil เขาจะเขาเชิญเขาจะให้เชิญมา Maka dibuka bagi kami เลยเขาก็เปิดให้กับเรา Maka tiba-tiba aku bertemu dengan Nabi Idris เลยบังเอิญได้พบกับนบีอิดริส อ่าอยู่ชั้นฟ้าชั้นที่สี่นะ อ่านบีนบีอิดริส Maka berkata ia Nabi Idris กล่าวว่า marhaban bin akhi salihi wa nabi salihi ยินดีต้อนรับ ด้วยพี่น้องที่ซอเลห์และนบีที่ซอเลห์ Dan doa bagiku และขอdoaให้กับฉัน อ่านบี เอิญนั้นได้พบก็เรียกว่าพบโดยรู้พบรู้ไหมนะ แต่นบีอิดริสนี่พบตัวจริง เพราะว่านบีอิดริสนั้น นะยังมีชีวิตอยู่นบีที่มีชีวิตอยู่นี่ก็ ที่ยังไม่ ไม่ตายที่นี่สี่คนนะ โยนฝ่าสองคน นะโยนเพื่อนโยนโลกนี้สองคนนบีที่โยนฝ่า นบี อ่า อิดริส อ่าคนหนึ่ง อ่า นบีเลยเลย โยนฝ่านบีเลยเลยดู ฮะ อีสา นั่นแหละสองคนนบีอิดริสนบีอีสา ยังมีชีวิตอยู่เลย นะและอาคิรซามานนบีอีสาจะลงมาปกครองโลก แต่ชายกุมของนบีเรา อ่า อ่านบีที่มีชีวิตบนโลกนี้ บนโลกนี้สองคนมากันใครล่ะ ฮะ ใคร ใคร เกษตร บนโลกนี้สองคน แต่ทราบบอกหลายคนเลย ไม่จำเลย อ่าจำ อ่า ใกล้มั้งเหรอ อะไรมา อ่าคอเดร ไปเลย อิลยัสอ่านบีคอเดรกับนบีอิลยัส นั่นแหละสองคน เป็นอยังเลยบนโลกนี้บนดุนยานี้นบีคอเดรไม่ใช่นบีไคเล่ คนบ้านๆเนี่ยนบีไคเล่ไม่ใช่นบีไคเล่ คอเดร นะใครจำชื่อนบีคอเดร จำชื่อป้าชื่อมา ชื่อสมญานาม ชื่อกวนียะ คนนั้นตายใน อิหม่านตายในอิสลามนบีคอเดรชื่อบัลยา ป้าชื่อมัลการ มาชื่ออุมมุมิยา นะชื่อกล่าวว่าคอเดรชื่อสมญานาม คอเดรคอเดรมันน่ะนบีเขียว เพราะว่านบีคอเดรมันเดินทางไปตันไปตรงไหนมันจะเขียวจะอุ้มไปหมดเลยเขาเรียกว่านบีคอเดรนบีเขียว บัลยาอิบนุมัลการมาชื่ออุมมุบิยา อ่าชื่อ กวนียะอบุลอับบาส อ่า ชื่อกลาชื่อสมญานามนบีคอเดร อ่า อ่าของเล็กๆน้อยๆอินชาอัลลอฮ์ พยายามจำไว้ นะ แต่ไหนใครจำมั่ง ฮะ ใครจำมั่ง นี่บางคน ผัวเองก็จำอยู่ไม่ได้ แต่ที่จำไม่ได้เรียกตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ซึ่งพวกก็ถามว่า อ่าคนใช่มึงที่เรียกตัวนั้นตัวนั้นแต่ชื่อจริงชื่อเพื่อ ไม่รู้เราเรียกตัวนั้นอยู่
เด็กตัวนั้นก็เลย
ฮะเออ เมื่อกับบางคนไม่รู้ชื่อป้านั่นแหละ ชื่อป้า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 เอาเท้าป้ามึงชื่อเพื่ออ่าไม่รู้กันล่ะ อ่าเรียกแต่ป้าป้าพอได้รู้ชื่อป้า อ่า อ่าพอได้รู้เนาะ Kemudian dinaik aku kepada langit yang kelima. Wallahu a'lam. อันนี้ถ้าว่า เรียนรายละเอียดของมันก็ เรียน เรื่องเมียรัตอะไรนะ เมียรัตบอกละเอียดเลยนี้มันบอก อ่า ได้นั่นๆสรุปสรุป Syai'il Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Radhiyallahu tabaraka ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma. Allahumma zidna 'ilma wa fahimna. Allahumma ij'alna minal ulama'i al-'amilin walhiqna bis. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.